อันนี้เราเข้าไปถ้ำนะครับ โหต้นกระดาษขึ้นสวยมากเลย มีถ้ำด้วย นะครับที่คุยกับโกไว้ว่าจะทำคาเฟ่ตรงนี้นะครับ
มาไว้มามา
นี่ครับเราพาขึ้นไปดูนะครับ
โอ้ยไว้มา
มีเสือด้วย หนูขึ้นได้ไหม <laughs> หนูขึ้นมาดีดิ ขึ้นทางนี้ เอามา
ตายื่นมือมาหน่อย โอเค
นี่
มาแล้วไว้มามา
เนี่ยที่คุยกับโกไว้เนี่ย
ไว้มาดูอะไรนี่
สวยไหม ธรรมชาตินะ ถ้าหนูดูต้นใบเนี่ยมันขึ้นถ้าโกบอกตรงนู้นมี นี่ด้วยมีหน้าผาแล้วมีถ้ำเล็กๆข้างบนอีกอันเห็นไหม
ไหนถ้ำเล็กๆอยู่ตรงไหน
นู่นด้านบน นู่น ที่สวยมากเลยอ่ะ เนี่ยดูหนูดูชะโงกผาดิ หามา ไม่ค่อยกินข้าวมึงเนี่ย เขาห่วงที่เขาเนี่ย
หวง
เนี่ยมีเสือตัวนึงเห็นไหม หนู
เข้ามาเร็ว
อันนี้ต้นพนมสวรรค์ครับเป็นไม้ธรรมชาติ แล้ว ดูนี่ต้นอะไรหนูชี้ไปถึงบน ต้นลูกชก
ต้นลูกชกค่ะ
อ๋อเนี่ยธรรมชาติมากเลยเห็นไหม
ก็มีลิฟต์ค่ะสองคนมองได้ค่ะ
นี่ถ้ำที่โกก็จะทำคาเฟ่หนูตรงนู้นไปดูดิ ตรงนู้นนะตรงนู้น ไปเชิงง่อน จะพาไปดูถ้ำนะเข้ามา
นี่ค่ะมาดูถ้ำลับกันค่ะ
นี่ทุเรียน
นี่ต้นอะไรนะคะพี่แอด
อุ้มพา ต้นทุเรียนครับของโกพรปลูกไว้
สวยมาก
นี่ดูบรรยากาศนะเป็นคาเฟ่ได้เลยนะตัวเอง ถ้ามีเงินลงทุนนะใครมาลงทุนได้เลยนะครับที่นี่ มาปะ